พี่อยู่ไหนอยู่ปูซานเนาะ
ตายใจเหรอ ปูซาน
อ๋อ
ถ้าบอกอยู่ปูซานภาษาเกาหลีพูดไงคะปูซาน
부산에 있어요
อ๋อปูซาน에 있어요. 지금 부산에 있어요.
เสียงเสียงพี่ไม้เหมือนไอ้นี่เลยอะเหมือน อะไรนะซีรีส์เกาหลีอะ
อะไร ซีรีส์เกาหลี
เหมือน เอ ไอ พูด
ปูซาน에อ๋อเหมือนไอพูดปูซาน에
ไอ้
있어요
부산에 있어요
คือพี่ไม่ได้ยินเสียงตัวเองพี่เลยไม่รู้ว่าเสียงตัวเองเป็นยังไงตอนนี้
เสียงเหมือนคนเกาหลี
อ๋อ
โอ้
เสียงเหมือนคนเกาหลีเหรอ
อุยา ทะเลพี่ไปยังไปปูซานต้องไปทะเลนะพี่ต้องพี่ต้องสัมผัสทะเลหน้าหนาว
ฝนตก ก็เลยไม่ได้ไปไหนเลย
แต่ห้ามพลาดนะพี่ต้องถ่ายทะเลพี่ต้องพี่ต้องลองสัมผัส แบบปกติเราจะชินกับทะเลแล้วมันคือ summer ใช่ไหม
อือฮึจะเป็นทะเลหน้าหนาวเหรอมันจะเหงาไปไหมอ่ะ
ใช่ มันก็ feel มันจะแบบ
มันจะมันก็จะเหงาเหงานะ
มันก็เหงา
แล้วยิ่งถ้าไปคนเดียวมันก็ยิ่งเหงานะถูกปะ
แต่พี่จะไปกับใครล่ะพี่ก็เปิดไลฟ์ไงพี่จะได้ไปกับทุกคน
อืม จะให้ไปกับใครอ่ะ นั่นสิจะให้ไปกับใครได้
อืม ไปกับคนในไลฟ์ไปกับเอ็นเจลอืมอืมอืมไปกับเอ็นเจล
อ่า อืมอืม
อืม
ไปกับแองเจิล
ใช่ใช่ใช่
ใช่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  นี่ถุงร้อนด้วยเพราะว่าเมื่อกี้หนาวมากข้างนอกต้องถุงร้อนมาแปะ
อ๋ออันนั้น อย่าเอามาโดนหน้านะคะ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นสารเคมีอะคือมันไม่ดีต่อผิว เห็นอย่างนี้พี่ไม้น่าสามขวบไม่ใช่สามสิบสี่จริงๆสามจุดสี่ อืม
ต้องเรียกพี่ว่าน้องแล้วล่ะน้องไม้เรียกน้องไม้ดิ
น้องไม้ครับ ทำไมน้องไม้ดื้อจังครับ ต้อง อะไรของเขา เฮ้ยมีคนหูแดงอ่ะ
ไม่ชินไม่ชินเลยอ่ะ หูแดงอะไรหูมันก็เป็นสีปกติอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่เป็นห่วงเลยนึกว่าหนาวอะไรอย่างงี้หูเลยแดง
อ๋อไม่หนาวไม่หนาวไม่หนาวหนาวเหนืออะไรแล้วตอนเนี้ยร้อนจะตายเลยอยู่ในห้อง
ก็ไม่ใส่เสื้อกล้ามมันก็หนาวมากเลยนะ
ไม่ใช่เสื้อกล้ามเสื้อแขนสั้นค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ร้อนก็เลยปลดขึ้น
ขนาด
ถอนหายใจ
ไอ้คอกไอ้คอกเออต่อยมุงต่อยมวยเป็นผงเป็นแผลก็ไม่เคยทำอยู่เกาหลีหนาวมากก็ไม่ยอมใส่เสื้อดีๆก็เออ
ถอนหายใจทำไม ทำแล้วก็ก็ทายาแล้วใส่พลาสเตอร์ใส่สกอตเทปนะฮะ นั่นแหละ ไม่หนาวไม่หนาว
พี่ไม้ว่าพี่ไม้ดื้อไหม
ดื้อ
อืมพี่ไม้ก็รู้ตัว นะทุกคนเนาะ
อืม ดื้อเป็นบางครั้งค่ะ บางครั้งก็ไม่ดื้อ
แต่ดูดื้อเป็นพิเศษเวลาอยู่กับน้อง
อ๋อนิดนึง สนุกดีได้แกล้ง